เต็มแล้วเต็มเลยนะคะ และไม่ได้จัดบ่อยๆ สวัสดีค่ะอาจารย์แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอหน้าเราสองคนนะคะ ตามคำเรียกร้องหนาหูแน่นหู
ค่ะ
ไม่ไหวจะปังแล้วแม่
ทนไม่ได้
ศาสตร์ไหนคะที่ปังมากวันนี้
BB Glow
BB Glow
BB Glow ทำให้ Lady Glow ได้จริง
หน้า ใช่ ผิว glow หน้าใสฉ่ำเงาวาวเป็นสาว่เกาหลี
ๆ ใช
ทำได้ทุกเพศทุกวัย
จริง
และก็หอบกันหิ้วกันมาทำทั้งครอบครัว คอร์สนี้ ติดร้าน
ใช่ค่ะ
ที่ใครๆที่มีหน้าร้านศาสตร์นวดหน้านะ หรือ Delivery หรือไม่มีอาชีพเลย
ค่ะ
มีกระเป๋าใบเดียวก็สามารถที่จะเป็นอาชีพสร้างรายได้พิเศษจากงานประจำหรือทำเต็มตัวได้
ใช
วันนี้นะคะ
่
เราก็เลย เปิดคอร์สนี้อีกหนึ่งครั้งพร้อมกับช่วยคนไทย
ค่ะ
ทำราคาพิเศษลดราคาเยอะเลยนะ
ลดอีกแล้ว
ลดอีกแล้ว ก็แจกอาชีพไงเห็นหน้า
อ๋อค่ะ
เราสองคนก็คือแจกอาชีพแหละเพราะว่าเราสองคนประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์ในโลกออนไลน์
ค่ะ
consult อยู่เบื้องหลังนะ ทั้งร้านความงาม ทั้งธุรกิจความงาม
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เลยมาแจกคืนกำไรสู่สังคมแจกค่ะ
อืม
อาจารย์แม่โปรโมชั่นรอบนี้ ใครที่ได้เรียนจะเจอกับอะไรและเขาจะได้อะไรแถมบ้างคะ
สอนละเอียดยิบเลยตั้งแต่การวิเคราะห์ผิวชั้นผิวสอนทฤษฎีครบทั้งหมดเลย
อือหือ
ทุกต่อมทุกรูขุมขนนะชั้นผิวหนังมีกี่ชั้นเราสอนให้คุณหมดเลยสอนวิเคราะห์ผิวหน้าลูกค้า
ใช่ นี่เรียนหมอเหรอคะ
สอนเป็น
คิดว่าเรียนไปเปิดคลินิก
หมอ หมอรักษาหน้า
โอ้ my god
หมอรักษาหน้าลูกค้าเรื่องหน้าเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ใช่ใช่
หน้าไม่ดี
ไม่มีใครไม่เสียตังค์เกี่ยวให้กับหน้าตัวเองค่ะ
เออ ใช่
ไม่มีใครยอมอดแต่ไม่ยอมขี้เหร่
ใช่ จริงค่ะ
จริง
ขนาดว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ผู้คนไม่กล้าออกจากบ้านแต่คุณเชื่อไหม คิวนัดจองล่วงหน้าที่สถาบันและที่สาขาแน่นทุกวัน
เรามีคอนเทนต์สำหรับพวกเราและลูกศิษย์ของเราที่เรียนคือ ไม่จอง
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ไม่จอง
ไม่ได้เจอ
เออเห็นไหมคะ
เพราะฉะนั้นคิดดูแล้วกันนะคะ เศรษฐกิจและพิษโควิดแบบเนี้ยเรารอด
ค่ะ
และลูกค้าของเราแบบจองล่วงหน้ากันจริงๆเนาะ
ใช่ ค่ะ ทีนี้แหละ
แล้วก็ ทีนี้แหละ
สถาบันเนี่ยก็เลยจะมาถ่ายทอดวิธีการที่จะทำให้ทุกคนรอดจากการที่เรารอดแล้วและลูกศิษย์เรารอด
ใช่ค่ะ มาแจกอาชีพ จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลจริงๆค่ะ ครูการันตี เพราะว่าลูกศิษย์ที่จบจากเราอะ feedback กลับมาแบบทุกคนบอกว่าตอนนี้สามีลาออกจากงานแล้วนะ จากที่ทำงานโรงงานทั้งคู่มาขับรถให้อย่างเดียวเป็น
ค่ะ ใช่
Delivery แล้วหนูก็มีรายได้หลายแสนนะ ซึ่งเมื่อก่อนหนูต้องทำทั้งปี
อืม จริงค่ะ
บางทีรายได้หนูวันนี้เท่ากับหนูทำเมื่อทั้งเดือนเมื่ออาชีพเดิม
ค่ะ
รายได้วันเดียวนะคะ แล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ ลูกค้ารัก เพราะว่าแก้ปัญหาเขาได้จริง
ใช่
แม่บ้านเอ่ยขายของชำเอ่ยอาชีพพนักงานทั่วไปพนักงานประจำคนตกงาน ผู้สูงวัยเจ้าของร้านความงาม
ได้หมด
แม้กระทั่งเจ้าของอะไรนะ ที่มาเรียนกับเรา เจ้าของโรงงานไม้สักที่จังหวัดแพร่แม่รัชนีอายุจะ 60ก็ยังมาเรียนเลยศาสตร์นี้
ค่ะ ค่ะใช่ จริงค่ะ คือแค่เรียนแล้วไปดูแลตัวเองเนี่ย
โคตรคุ้มแล้ว
คุ้ม
โคตรคุ้มแล้วค่ะ
เพราะราคาคอร์สไม่ใช่คอร์สเรียนนะคะคอร์สการทำทรีทเมนต์ ก็เกือบเท่าราคาเรียนแล้ว
จริงเหรอคะ
จริงค่ะแค่เรียนแล้วไปทำตัวเองหนึ่งครั้งเนี่ยก็
ตายแล้ว
คุ้มที่สุดในชีวิต
อย่างนี้ลูกค้าแห่มาเป็นนักเรียนหมดเลย <laughs> ทำเองได้ด้วย
ทำเองได้ด้วย
แค่คุณมีกระจกมีหน้าของคุณเองคุณทำเองได้ด้วยนะคะอันนี้คุ้มมากๆนะคะโปรโมชั่นอาจารย์แม่
ใช่ ใช่ ค่ะเรียนหนึ่งวันนะ
นอกจากลดราคา
ค่ะ
ไปถามใน inbox นะและเรียนกี่วันนะ
ค่ะ หนึ่งวันค่ะ
1วันเองและอะไรอีก
หนึ่งวันเรียนหนึ่งวันแล้วก็ได้ใบประกาศด้วย
ใบประกาศด้วย
ใช
ท่ำอาชีพนี้ถูกต้องตามกฎหมายเลย
ครบเลยต่อให้คุณบอกว่าคุณเรียนไปดูแลตัวเองเราก็ให้ เพราะในวันหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณดูแลตัวเองได้ดูแลคนข้างๆได้เขาจะสงสัยและเขาจะถามคุณ
จะมีคนวิ่งเอาเงินมาให้คุณถึงบ้าน
จริงจริงจริง
<laughs> ค่ะ
คุณสามารถเอาไปต่อยอดอาชีพที่คุณเป็นที่คุณมีอยู่ได้
วันเดียวนี้จับมือทำ
ค่ะ
จนเป็นและเข้าใจทุกกระบวนการค่ะ
ใช่
นะคะแล้วก็ไม่เก่งก็ไม่ให้กลับนะคะไม่เข้าใจก็ยังมาเรียนซ้ำในออนไลน์ซ้ำๆได้อีกแถมฟรีคอร์สออนไลน์ซึ่งเรียนซ้ำเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีหมดอายุเรียนตลอดปีตลอดไปอัปเดต
ใช่ ค่ะ
up trend ความงามและให้ความรู้เพิ่มเติมในออนไลน์และในห้องไลน์กลุ่ม
สอนการตลาดให้ด้วย
ออนไลน์ในเฟซในกลุ่มสอนการตลาดด้วยเรื่องยิง
อืม
ad ยิงเพจสร้างเพจโฆษณานะคะแล้วก็ยิงระเวน
สุดยอด
บริเวณบ้าน
รอบอ่า
รอบบ้านรอบบ้านเป็นระเวนบ้านโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินในอากาศเงินจากคนไม่รู้จักและเทรนทางด้านความงามไม่จำเป็นคุณต้องไปแบบกู้ธนาคารเงินก้อนมาเปิดร้านอีกนั่นมัน out แล้วนั่นมันเป็นยุคไดโนเสาร์ต่อล้านปีนั่นมันดึกดำบรรพ์ตอนนี้ใครๆก็สามารถสร้างรายได้จากที่บ้าน
<laughs> จริงค่ะ จริงค่ะ ใช่
work from home ได้ค่ะ
ใช่ คุณสามารถปรับพื้นที่ที่บ้านของคุณเป็นหน้าร้านที่เนรมิตผิวหน้าลูกค้าให้เป๊ะได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะ
ใช่เอ๊ะ
ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อน
แล้วบางคนห่วงบ้านเป็นพื้นที่ส่วนตัวไม่ให้ลูกค้าเข้าไม่ให้คนเข้าก็ทำยังไงคะ
ค่ะ Delivery ได้
กระเป๋าใบเดียว
ถูกต้อง
นี
ถูกต้อ่ง เราสอนเทคนิคเหล่านี้ให้หมดเลย ไม่ใช่แค่ทฤษฎีของ BB GLOW นะ สอนการตลาด สอนการต่อยอดธุรกิจ สอนการดูแลลูกค้า สอนการบริการลูกค้า บริการลูกค้ายังไงลูกค้าถึงติด
อ่า เรื่องนี้สำคัญ
บริการลูกค้ายังไงลูกค้าถึงทักแชทแชทแตก
นี่อันนี้สำคัญซึ่งหลายๆที่ไม่สอน
อืม บริการลูกค้ายังไงทำให้ลูกค้าสามารถนัดคิวตัวเองได้
นี่เห็นไหมคะ
โดยที่เราไม่ต้องบอกว่าอีก14วันนะคะ ลูกค้านัดมาเลยว่า 14 วันแล้วนะ
ลูกค้านัดเอง 14 วันแล้วนะต้องทำไหมทำเพิ่มไหมและลูกค้าเนี่ยโอนจองกันล่วงหน้าด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่โดนเบี้ยวแน่นอนค่ะและไม่มีหักค่าคิวนะ Delivery เนี่ยคุณทำเองเลยอาชีพของคุณเรียนจบไปไปรวยเลยลูกเรียนจบไปไปทำมาหากินเลยลูกโอเคไหมคะถ้าใครเห็นคอร์สนี้นะอย่าเลื่อนผ่าน
ค่ะ
ถือว่าพลาดมากๆเพราะครูก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ไปเรียนแล้วมาทำเองสุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้ต่อยอดกลายเป็นเจ้าของสถาบันกลายเป็นโรงเรียนสอนไปแล้วนะจากคนที่แบบว่าไปเรียนเพื่อที่จะมาทำตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
มันต่อยอดได้จริง
แล้ว BB GLOW ดียังไงทำไมต้องเรียน
ทำไมต้องเรียนเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยนะคะเราอ่ะอยาก
อ่า
จะช่วยเหลือตัวเองในการที่แบบผลัดเซลล์
ใช่ค่ะ
และก็ผลักวิตามินเอง โดยที่เราไม่ต้องแบบว่าไป่ที่คลินิกไปนอนให้คนอื่นเขาทำเราไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรใส่หน้าเรา
ใช จริง
แต่ถ้าวันนี้เรามีความรู้เราสามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะดูแลนะคะว่า ingredient ไหนแล้วก็แบรนด์ไหนยี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อที่เซเลบไฮโซหรือว่าคนทั่วไปให้การยอมรับ
ใช่ ค่ะค่ะ
หลายคนหน้าผุหน้าพังหน้าไม่ปังหน้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็มีค่ะทำคอร์สนี้จากที่อื่นนะ เพราะอะไรคุณไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนที่เขาเอาลงหน้าคุณแล้วมันเห็นผล
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนที่เป็นลูกค้าเราจึงแบบมาจากหลาย ๆ ที่บอกว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นเทคนิคไหนที่เหมือนเทคนิคที่นี่
จริงค่ะ
ทำแล้วมันเปลี่ยนเลยตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่
มีหลายคนบางคนอายุ 50-60 ค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่ครั้งแรกเขาบอกว่าจำป้าคนที่เดินเข้าร้าน กับน้องสาวคนที่เดินออกจากร้านไม่ได้มันคนเดียวกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสาเหตุที่ครูไปเรียน
ค่ะ
เพราะว่าครูได้ความหน้าเด็กเลยทันที โดยไม่ต้องรอไม่
เขาแก้ปัญหาผิวหน้าให้
ใช่
แบบตรงจุดและลงลึกถึงชั้นผิวหนังแท้
ใช่ค่ะ จริง
ใกล้ชั้นผิวหนังแท้มากที่สุดซึ่งเป็นชั้นที่สำคัญ
ใช่
ที่จะสามารถเปลี่ยนเซลล์ผิวของเราได้
ใช่
มีปัญหาอะไรฝ้ากระรอยสิวหลุมสิวผิวหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย BB Glow Treatment
อย่าทำให้เรื่องการมีใบหน้าหมองคล้ำและความไม่มั่นใจของคุณน่ะ มันทำให้ชีวิตของคุณสะดุดให้เสียโอกาสอีกหลายๆหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเรียนไปทำเองก็คุ้มค่ะ
จริงค่ะ
ในราคานี้และได้การตลาดและได้ทำกับและได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญ ที่มีรางวัลการันตีมากมายท้ายคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเห็นไลฟ์นี้แล้วใครเห็นคลิปนี้แล้ว นี่คือโปรโมชั่นสุดท้ายของปี
พิเศษมาก
ที่สุด
ไม่มีโปรโมชั่นแบบนี้อีกแล้ว
ไม่เคยเห็นจัดเลยทำไมถึงจัดใจดีจัง
ขอบอกครบรอบ3ปีบริษัทจ้ะ
เต็มแล้วเต็มเลยนะคะ และไม่ได้จัดบ่อยๆ เพราะเรามีศาสตร์นวดจองคิวอีกหลายศาสตร์